ผลแห่งบาปกรรมที่ทำมาน่ะ มันตามมาทันมันอำนวยผลให้ แต่คนผู้หลงผู้เมาแล้วมันไม่ตื่นตัวกันนะ ไม่อธิษฐานใจละเว้นจากกรรมชั่ว ถ้าผู้ใดตื่นตัวได้ เช่นนี้นะ มันก็อธิษฐานใจละเว้นเลย นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าจะไม่ฆ่าสัตว์ไม่เบียดเบียนสัตว์ให้เป็นทุกข์เดือดร้อนแล้ว ข้าพเจ้าจะไม่ ลักไม่ล่อไม่ช่อไม่โกง ไม่จี้ปล้นเอาสมบัติผู้อื่นมาเป็นของตน ต่อไป ข้าพเจ้าจักไม่ไปทำชู้กับสามีหรือภรรยาของคนอื่น ข้าพเจ้าจักไม่เจตนาพูดโกหกหลอกลวง เอาทรัพย์สมบัติของผู้อื่นเอาเป็นของตนด้วยวาจาเท็จวาจาไม่จริง